สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ วันนี้ rare item อีกหนึ่งลำนะครับ กับ Nissan March หนึ่งจุดสอง V Auto ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ แล้วก็ได้สีเขียวนะครับ เป็นไอเทมที่ต้องบอกว่านี่คือสไตล์ และก็บุคลิกของรถ Nissan March นะครับ ที่หลายคนจดจำภาพลักษณ์ของรถรุ่นนี้ได้นะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับผมรูปที่ถ่ายนะครับก็ถ่ายจากบ้านลูกค้าเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลนะครับไมล์อาจจะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ แต่สภาพรถภายนอกภายในเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลอย่างดีมากๆเลยนะครับผมราคาเปิดสุดว้าวมากๆนะครับผ่อนสบายๆ สามพัน กว่าบาทนะครับจัดเงินสดนะซื้อสดเลยนะครับกับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้องเครื่องใสๆมากเลยนะครับผมภายในสวยกริบเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ใครที่อยากได้ rare item สีแบบนี้สไตล์ Nissan March สีเขียว สวยสดแบบนี้นะครับต้องรีบแล้วนะครับผมนะฮะราคาดีงามมากๆเลยนะครับรีบเลยนะครับผมจะจัดไฟแนนซ์ก็ยินดีครับต่างจังหวัดก็จัดได้นะครับจัดถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับส่วนใครที่รีบหรือว่ากลัวไม่ทันก็สามารถที่จะโอนจองได้เลยนะครับรถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเซลล์ที่มีประสบการณ์ดูแลสมาชิกทุกท่านนะครับใครสนใจแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า หรือโทรด่วนๆได้เลยนะครับรับรองที่นี่ดูแลไม่ผิดหวังนะครับดันเคสช่วยเคสได้เกือบทุกเคสเลยนะครับผม